ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เฮถ้วนหน้า5ราศี คนจนมีสิทธิ์เป็นคนรวย ดวงรุ่งพุ่งกระฉูด การเงินมั่นคงขึ้น จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับ1ชาวราศีธนู ดวงการงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จง่ายขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากเหมือนที่ผ่านมา ส่วนการเงินในช่วงนี้รายจ่ายลดน้อยลง มีโอกาสที่จะมีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทางที่ดีควรหาโอกาสในการประกอบอาชีพเสริม จะยิ่งส่งเสริมทำให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว ความรัก คนมีคู่ มีเกณฑ์มีคนมารักมาชอบ ทั้งที่คุณก็มีคนรักอยู่แล้ว ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรัก และอาจจะสานต่อกลายเป็นรักแท้ในอนาคตได้ อันดับ2ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้คุณต้องใช้ความอุตสาหะในการทำงานอย่างยิ่ง เพราะอุปสรรคปัญหาและแรงกดดันจะมีเข้ามาในช่วงนี้ หลังจากผ่านพ้นเดือนกันยานี้ไป ขอแนะนำให้ทำบุญ ถวายอุปกรณ์ เช่น เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัยเป็นต้น ผลบุญนี้จะทำให้หน้าที่การงานของคุณนั้น มีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุน รับทรัพย์จัดหนักจัดเต็ม มีเงินในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนการเงินจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ มีโอกาสที่จะหมุนเงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้จะมีโอกาสร่ำรวยเงินทองเพิ่มขึ้น ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่หากใครที่คบกันมานาน จะมีเกณฑ์มีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า คนโสดกำลังจะมีคนเข้ามารักมาชอบ อันดับ3ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้การงานของคุณนั้นค่อนข้างทรงตัว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขอแนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะช่วยส่งเสริมดวง ทำให้มีโอกาสการงาน มีความมั่นคง และสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี แถมผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษอีกด้วย การเงินมีโอกาสได้ลาภลอย ทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจ ชีวิตหลังจากนี้จะอยู่ดีกินดี มีเงินทองใช้ไม่ขัดสน ส่วนความรัก คนมีคู่ หากใครที่พักก่อน จะมีปัญหาที่คู่รักจะห่างเหิน ส่วนความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ หรือจะต้องมีความหวานเติมกันอีกหน่อย เพื่อให้รักยั่งยืน คนโสดมีเกณฑ์มีคนดี ฐานะดีเข้ามาชอบ 4. ชาวราศีมังกร ดวงการงาน หากช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ติดต่องานทางไกล ไม่ว่าจะต่างจังหวัด ต่างประเทศ จะมีโอกาสสมหวัง และสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนการเงิน ช่วงนี้รายจ่ายลดน้อยลง รายรับเพิ่มมากขึ้น ดวงชะตาจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมา มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงความรัก คนมีคู่ แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันดี คนโสดมีเกณฑ์ที่จะสละโสดในช่วงนี้ 5. ชาวราศีกุม การงาน ช่วงนี้งานเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่หากไปทำสัญญาหรือลงนามอะไร ต้องดูให้รอบคอบ อาจจะโดนโกงได้ นอกเหนือจากนี้ งานด้านอื่นๆ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทั้งงานหลักงานเสริม จะมีลูกค้ามากหน้าหลากตา เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย เงินในบัญชีเต็มแล้ว ช่วงนี้มีโอกาสรับทรัพย์หลักแสนถึงหลักล้าน ทำให้มีเงินทองเยอะมากยิ่งขึ้น หากอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว ดวงความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังดำเนินถึงจุดอิ่มตัว ระวังอาจจะจบความสัมพันธ์ได้ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักเพราะการทำงาน